ถอดแว่นตาแห่งจิต โลกที่แท้จริงอยู่พ้นการปรุงแต่ง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่บทสนทนาแห่งสติรู้ค่ะ วันนี้เรากำลังจะคุยกันในหัวข้อที่ท้าทายความเชื่อพื้นฐานของเรามาก ๆ เลยนะคะ นั่นคือแนวคิดที่ว่า โลกที่แท้จริงอยู่พ้นไปจากจิต Real world is beyond the mind และแก่นปรัชญาที่ดิฉันอยากให้พี่นัตตี้ช่วยขยายความในวันนี้ มันเริ่มต้นได้น่าทึ่งมากค่ะ ท่านบอกว่า เหตุภาพ หรือเรื่องเหตุกับผล เวลา อวกาศ เป็นประเภททางจิต ซึ่งเกิดขึ้นและดับไปพร้อมกับจิต และทุกสิ่งไม่มีสาเหตุ uncaused เดี๋ยวนะคะพี่นัตตี้ ท่านบอกว่าเรื่องเหตุกับผลเนี่ย มันเป็นแค่เรื่องในหัวเราเหรอคะ แต่ในชีวิตจริง ถ้าดิฉันหิว ดิฉันก็ต้องกิน นี่คือเหตุและผล ถ้าอยากชงชา ก็ต้องต้มน้ำ ใส่ใบชา มันเห็นเห็นอยู่ว่ามีเหตุมีผล แล้วถ้าบอกว่าทุกอย่างมันไม่มีสาเหตุ หรือเกิดจากจักรวาลทั้งหมด แล้วความพยายามของเราจะมีความหมายอะไรล่ะคะ แบบนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้สิ รอให้จักรวาลจัดการให้หมด
ใช่ครับ มันดูเหมือนขัดแย้งกับสิ่งที่เราเจอทุกวันเลยเนาะ ลองนึกภาพแบบนี้สิครับ ดอกไม้ดอกหนึ่งบาน มันบานเพราะอะไรครับ เพราะเมล็ด เพราะดิน เพราะน้ำ เพราะแสงแดด หรือเพราะผึ้งมาผสมเกสร หรือเพราะโลกหมุนรอบตัวเองและรอบดวงอาทิตย์ จริงๆ แล้วมันคือทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ถ้าขาดอะไรไปสักอย่าง ดอกไม้นั้นอาจจะบานไม่ได้เลยทีเดียว การบอกว่าไม่มีสาเหตุเฉพาะ ก็เหมือนการบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้เชื่อมโยงกันหมด จนเราชี้ไปที่สิ่งเดียวแล้วบอกว่า นี่แหละคือสาเหตุไม่ได้ไงครับ ส่วนเรื่องความพยายามของเรานั่นแหละครับ ความอยากชงชาของคุณ หรือความหิวของคุณ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออกของจักรวาลเหมือนกัน การที่คุณลงมือทำก็คือการที่จักรวาลกำลังทำงานผ่านคุณ มันไม่ใช่เรื่องของการที่คุณเป็นผู้กระทำตัวเล็กๆ ที่สร้างผลกระทบยิ่งใหญ่ แต่เป็นการที่คุณเข้าร่วมในกระแสธารอันยิ่งใหญ่ของทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น การรู้แบบนี้ไม่ได้ทำให้คุณหยุดชงชาครับ แต่ทำให้คุณคลายจากความกังวลเรื่องผลลัพธ์ เพราะรู้ว่ามันไม่ใช่ภาระของคุณคนเดียวครับ คุณทำในส่วนของคุณไป จักรวาลก็ทำในส่วนของจักรวาลไป ซึ่งก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลือนั่นแหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่ใช่การปฏิเสธการกระทำ แต่เป็นการขยายมุมมองว่าการกระทำของเราก็คือส่วนหนึ่งของเหตุผลทั้งหมดที่เชื่อมโยงกัน แต่มันมีประเด็นที่สองที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นอีกค่ะ ท่านบอกว่า โลกส่วนตัวของเราถูกสร้างขึ้นด้วยความปรารถนา โลกที่แท้จริง อยู่พ้นความเข้าใจของจิต เรามองเห็นมันผ่านตะข่ายแห่งความปรารถนาของเรา แบ่งแยกเป็น สุขและทุกข์ ถูกและผิด การจะเห็นจักรวาลอย่างที่มันเป็น คุณต้องก้าวข้ามตะข่ายนั้นไป พี่นัตตี้คะ ที่ว่าโลกที่ดิฉันเห็นอยู่นี่ มันเป็นแค่ภาพที่ถูกกรองผ่านตะข่าย ความอยากความกลัวของดิฉันเอง ส่วนโลกจริงๆน่ะอยู่พ้นจิตออกไป แต่ที่ดิฉันรู้สึกที่สัมผัสได้ นี่มันจริงมากๆเลยนะคะ เก้าอี้ที่นั่ง กาแฟที่ดื่ม มันดูมั่นคงจับต้องได้ จะบอกว่าเป็นแค่สิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาเหรอคะ แล้วถ้าโลกจริง ๆ มันอยู่พ้นจิตเรา เราจะไปรู้จักไปเข้าถึงมันได้ยังไง ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเพ้อฝัน ปรัชญาจ๋าๆที่จับต้องไม่ได้เลยค่ะ
มันรู้สึกจริงมาก ๆ เลยใช่ไหมล่ะครับ เหมือนตอนเราดูหนังดีๆ สักเรื่อง เราอินไปกับมันจนลืมตัว ตาข่ายแห่งความปรารถนานี่ มันไม่ได้สร้างโลกขึ้นมาจากความว่างเปล่านะครับ แต่มันเหมือนแว่นตาสีที่เราใส่ ถ้าเราใส่แว่นตาสีฟ้า ทุกอย่างก็ดูเป็นสีฟ้าไปหมด เรายังเห็นโลกอยู่นะครับ แต่เห็นผ่านสีฟ้านั้น ความอยากได้สุข อยากหนีทุกข์ ความคิดว่าอะไรดีไม่ดี ถูกผิดของเรานี่แหละ คือแว่นตาสีนั้น มันย้อมมุมมองของเราทำให้เราเห็นโลกในแง่ของ ฉันจะได้อะไรจากสิ่งนี้ หรือ ฉันจะเลี่ยงสิ่งนี้ได้ยังไง การก้าวข้ามตาข่ายไม่ใช่การทำให้โลกหายไปนะครับ แต่คือการถอดแว่นตาสีออก แล้วทำยังไงเหรอครับ ก็โดยการสังเกตสีของแว่นไงครับ สังเกตความขัดแย้งในความอยากความกลัวของเราเอง พอเราเห็นว่า อ้าว ฉันอยากสงบ แต่ฉันก็ชอบหาเรื่องทะเลาะนี่ เราก็เริ่มเห็นตัวแว่นเองแล้ว การเห็นนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของการถอดมันออก โลกที่แท้จริงไม่ใช่ที่ไหนไกล มันคือการมองเห็นโลกใบนี้ อย่างที่มันเป็น โดยไม่มีสีของความอยากได้อยากหนีมาเจือปนไงล่ะครับ
โอ้โห ไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการถอดแว่นเพื่อเห็นโลกนี้ตามจริง ชัดเจนมากค่ะ ซึ่งมันก็โยงไปถึงคำถามสุดท้ายที่ดิฉันติดอยู่พอดีค่ะ ในแก่นปรัชญาข้อที่ 3 ท่านบอกว่า จงเห็นตาข่ายของคุณว่าสร้างขึ้นด้วยความขัดแย้ง และกำจัดมันออก การที่คุณเห็นมัน นั่นแหละจะทำให้มันหายไป โอเคค่ะ ดิฉันพอจะเห็นความขัดแย้งในตัวเองอยู่บ้าง ที่อยากอย่างแต่ทำอีกอย่าง แต่ท่านบอกว่าแค่เห็นมัน แล้วมันจะหายไปเองเนี่ยนะ พี่นัตตี้คะ ดิฉันเห็นนิสัยแย่ๆของตัวเองมานานแล้ว มันก็ไม่เห็นจะหายไปไหนเลย แค่เห็นมันจะพอได้ยังไงคะ มันไม่ต้องใช้ความพยายาม ความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงมันหรอคะ
ลองนึกภาพเหมือนเราเดินอยู่ในห้องมืดๆ แล้วก็ชนนู่นชนนี่ตลอดนะครับ เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร รู้แต่ว่าเจ็บและสับสน ทันใดนั้นมีคนเปิดไฟพรึบ เราเห็นโต๊ะ เห็นเก้าอี้ เห็นทางเดินชัดเจนเลย ถามว่าเราจะเดินชนมันอีกไหมครับ ไม่แล้วใช่ไหมครับ เพราะตอนนี้เราเห็นมันแล้ว การเห็นความขัดแย้งในตัวเอง ก็เหมือนการเปิดไฟในใจครับ ก่อนหน้านี้เราทำตามความขัดแย้งพวกนั้นไปโดยไม่รู้ตัว ถูกขับเคลื่อนด้วยนิสัยเก่าๆ ความอยากความกลัวที่ซ่อนอยู่ พอเราเห็นชัดๆว่า อ้าว ที่ฉันทุกข์เพราะฉันอยากได้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นี่เอง หรือที่ฉันโกรธ เพราะฉันกลัวจะเสียสิ่งนี้นี่เอง พลังที่ขับเคลื่อนพฤติกรรมนั้นมันก็อ่อนลงไปเองครับ มันไม่ใช่การต่อสู้กับนิสัยด้วยกำลังใจ ซึ่งบ่อยครั้งก็เป็นแค่ความขัดแย้งอีกรูปแบบหนึ่ง แต่มันคือความกระจ่างแจ้งที่เกิดขึ้น การเห็นนั่นแหละ คือการกระทำที่แท้จริง เมื่อไรที่เราเห็นความขัดแย้งอย่างที่มันเป็นจริง ๆ ว่า มันไร้เหตุผล มันนำมาซึ่งความเจ็บปวด พลังงานที่เคยหล่อเลี้ยงมัน ก็จะถูกดึงกลับไปเอง เหมือนเรารู้ว่า ผีที่เรากลัวเป็นแค่เสื้อคลุมที่แขวนอยู่ ความกลัวมันก็หายไปเอง โดยไม่ต้องพยายามไม่กลัวไงล่ะครับ
มันคือการเห็นที่มาพร้อมความเข้าใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่รู้ว่ามี สุดยอดเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายนี้ อยากให้พี่นัตตี้ช่วยสรุปหัวใจสำคัญ 3 ข้อสำหรับการถอดแว่นและเปิดไฟในใจเรา เพื่อก้าวไปสู่โลกที่แท้จริงนี้หน่อยค่ะ
ยินดีครับ 1. ให้ตระหนักว่าเหตุและผลที่เราเห็นไม่ใช่สิ่งตายตัว แต่มันคือการแสดงออกของจักรวาลทั้งหมดที่เชื่อมโยงกัน ONENESS การกระทำของคุณก็เป็นส่วนหนึ่งของกระแสธารนั้น จงทำอย่างเต็มที่แต่ปล่อยวางในผลลัพธ์ 2. โลกที่คุณเห็นไม่ใช่โลกที่แท้จริง แต่มันคือโลกที่ถูกย้อมสีด้วยแว่นตา หรือตาข่ายแห่งความปรารถนา ชอบเกลียด ดีเลว ของคุณเอง และ 3. หนทางสู่โลกที่แท้จริง ไม่ใช่การหนี หรือสู้กับจิต แต่คือการเปิดไฟครับ
คือการเห็นความขัดแย้ง และสีของแว่นที่คุณใส่อย่างชัดเจน เมื่อความกระจ่างแจ้ง seeing เกิดขึ้น ตาข่ายนั้นจะสลายไปเองโดยไม่ต้องพยายามครับ
ขอบคุณพี่นัตตี้มากค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังล่ะคะ คุณเคยสังเกตเห็นแว่นตาสีหรือตาข่ายอะไร ที่กำลังย้อมโลกของคุณอยู่ในตอนนี้บ้างไหมคะ แล้วคุณเคยมีประสบการณ์ที่แค่เห็นบางอย่างชัดๆ แล้วมันก็คลายไปเองบ้างหรือเปล่า ลองแบ่งปันกันเข้ามานะคะ
สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณจากหัวใจครับสำหรับทุกการสนับสนุน และทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงาน ผ่านการรับชม รับฟัง หรือการร่วมสนับสนุน ผ่านบัญชี กดปุ่ม Thanks หรือสมัครสมาชิก ทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ